ในค่ำคืนที่เงียบสงัด ร้านอาหารสุดหรูในกลางกรุง เต็มไปด้วยเสียงหัวเราะและบทสนทนาที่ลื่นไหล แต่สำหรับคิรินนั่งอยู่ที่มุมหนึ่งของร้าน สายตาของเขากลับจับจ้องไปที่ผู้หญิงคนหนึ่ง ที่นั่งหัวเราะอย่างมีความสุขอยู่ที่โต๊ะใกล้เคียง คิรินเป็นหนุ่มวัยสามสิบต้นๆที่เต็มไปด้วยเสน่ห์ เขามีรูปร่างที่สูงโปร่ง ดวงตาสีดำสนิทที่บ่งบอกถึงความเยือกเย็นและปริศนา แต่เขาเป็นผู้นำมาเฟียที่มีอำนาจมากที่สุดในเมืองนี้ ภายในใจของเขากลับเปลี่ยวเหงาและต้องการใครสักคนที่เข้าใจเขานั่นเอง แคทริยาหรือแคท หญิงสาวที่คิรินจับตามองอยู่นั้น เธอมีผมยาวสีน้ำตาลอ่อนที่ปลิวไปตามสายลมเมื่อเธอหัวเราะ ดวงตาสีน้ำตาลเข้มที่เต็มไปด้วยความอบอุ่นและความเป็นมิตร เธอเป็นเพื่อนสนิทของศิลา ชายหนุ่มที่นั่งอยู่ข้างๆเธอ ซึ่งคิรินนั้นก็รู้ดีว่าเขาไม่ควรเข้าไปยุ่งเกี่ยว ศิลาเป็นชายหนุ่มที่มีบุคลิกแข็งแกร่งและน่าเกรงขาม เขาเป็นมาเฟียคู่แข่งของคิริน และเป็นเพื่อนสนิทของแคทริยามาตั้งแต่เด็ก เขามักจะปกป้องแคทอยู่เสมอ และไม่มีใครกล้าทำอะไรที่จะทำให้เขาไม่พอใจได้ คิรินพยายามละสายตาออกจากแคท แต่ก็ไม่สามารถทำได้ เมื่อหัวใจเริ่มเต้นแรงขึ้นในทุกครั้งที่ได้เห็นรอยยิ้มของเธอ แต่เขาก็รู้ดีว่าความรู้สึกนี้อาจนำพาความยุ่งยากและความอันตรายมาสู่ทั้งตัวเขาและเธอนั่นเอง คืนนี้เขาต้องตัดสินใจว่าจะปล่อยให้ความรู้สึกนี้ดำเนินต่อไป หรือจะต้องหยุดมันไว้เสียก่อนที่มันจะสายเกินไป คิรินนั่งอยู่ในรถคันสีดำคันใหญ่ที่จอดอยู่ริมถนนด้านนอกของร้านอาหาร เขามองผ่านกระจกที่พร่ามัวด้วยหมอกยามค่ำคืน ความรู้สึกกระวนกระวายในหัวใจยังคงวนเวียนอยู่ ความคิดเรื่องแคทไม่เคยหายไปจากหัวของเขาเลย ในขณะเดียวกัน แคทกำลังยืนอยู่หน้าร้านอาหาร เธอกำลังรอรถของเธอมารับ หลังจากที่ใช้เวลาร่วมกับศิลาจนดึก เธอมองเห็นรถคันสีดำคันใหญ่จอดอยู่ที่ริมถนน เธอไม่ได้ใส่ใจมากนัก จนกระทั่งรถของเธอถูกยกเลิกโดยไม่ทราบสาเหตุ แคทรู้สึกประหลาดใจเป็นอย่างยิ่ง และเธอเองก็เริ่มมีความกังวลว่าจะกลับบ้านยังไงในตอนนี้ ขณะที่เธอพยายามหาทางแก้ไขอยู่นั้น เธอก็ได้ยินเสียงประตูรถถูกเปิดออก เธอหันไปมองและพบว่ามีคนที่เดินออกมาจากรถ นั่นก็คือคิริน ชายหนุ่มที่ดูเหมือนจะรู้จักเธอ แต่เธอกลับจำเขาไม่ได้ คิรินเดินเข้ามาใกล้ๆ และเสนอที่จะไปส่งเธอที่บ้าน แคทลังเลอยู่เล็กน้อย แต่เมื่อเห็นว่าฝนก็เริ่มตก และไม่มีทางเลือกอื่นแล้ว เธอจึงได้ยอมรับข้อเสนอนั้น ไม่ต้องห่วงนะ ผมแค่จะไปส่งคุณที่บ้าน ไม่มีอะไรเสียหายมากหรอก แคทมองเข้าไปในดวงตาของคิริน และรู้สึกถึงความอบอุ่นบางอย่างที่ซ่อนอยู่หลังใบหน้าที่เคร่งขรึมของเขานั่นเอง แม้ว่าเธอจะรู้สึกแปลกๆกับสถานการณ์นี้ แต่เธอก็ยอมก้าวขึ้นไปในรถของเขา ระหว่างทางกลับบ้าน บรรยากาศในรถเงียบสงัด คิรินตั้งใจจะไม่ทำให้แคทรู้สึกอึดอัด แต่เขาก็อดไม่ได้ที่จะสังเกตความสวยงามและความสง่างามของเธอ แคทก็เช่นกัน เธอเริ่มรู้สึกถึงความเป็นมิตรและความปลอดภัยที่ไม่คาดฝันจากผู้ชายคนนี้ เมื่อรถจอดถึงหน้าบ้านของแคท เธอหันมาขอบคุณคิริน ขอบคุณมากนะคะ คุณ คิรินครับ ยินดีที่ได้รู้จัก แคทยิ้มและตอบกลับอย่างสุภาพก่อนที่จะลงจากรถ แต่เมื่อเธอเดินเข้ามาในบ้าน ความรู้สึกที่อบอุ่นและแปลกใหม่ก็ยังคงติดอยู่ในใจของเธอ คิรินมองตามแคทที่เดินเข้าไปในบ้าน ความรู้สึกที่เขาพยายามจะระงับกลับทวีความรุนแรงเพิ่มมากขึ้น เขารู้ตัวดีว่าเขากำลังก้าวเข้าสู่เส้นทางที่เต็มไปด้วยอันตราย แต่ก็ไม่สามารถห้ามใจไว้ได้ เช้าวันรุ่งขึ้น แคทตื่นขึ้นมาในบ้านที่เงียบสงบ แต่ในใจของเธอกลับไม่สงบเหมือนเดิมอีกต่อไป ความทรงจำเกี่ยวกับชายหนุ่มที่ชื่อคิรินยังคงวนเวียนอยู่ในหัวของเธอตลอด เธอรู้สึกว่ามีบางอย่างในตัวเขาที่ดูน่าค้นหาและชวนให้เธออยากรู้จักเขาเพิ่มมากขึ้น หลังจากทำงานที่ออฟฟิศมาตลอดทั้งวัน ความคิดที่เกี่ยวกับคิรินชายหนุ่มคนนั้นก็ยังไม่จางหายไปจากความคิดของแคทริยา แม้เธอจะพยายามไม่นึกถึงเขา แต่ทุกครั้งที่เธอปลีกตัวออกมาพักผ่อน ความทรงจำในรถคันนั้นก็กลับเข้ามา ศิลาเป็นเพื่อนที่สนิทของแคท เขาสังเกตเห็นความเปลี่ยนแปลงในท่าทีของเธอ แม้เขาจะไม่ได้ถามเธอตรงๆ แต่เขาก็เริ่มสังเกตว่าเธอกำลังคิดถึงใคร หรือคิดอะไรบางอย่างอยู่ ที่ทำให้เธอไม่เป็นตัวของตัวเองเลยในตอนนี้ แคท เป็นอะไรหรือเปล่า ทำไมเธอดูเหมือนคนที่คิดอะไรอยู่ตลอดเวลาเลยอะ ไม่มีอะไรหรอก ก็แค่คิดเรื่องงานน่ะ ศิลายิ้มเล็กน้อย แต่ยังไม่คลายความสงสัย เขามองเพื่อนรักของเขาอย่างเงียบๆ และคิดว่าจะต้องคอยสังเกตต่อไป ในขณะเดียวกันที่บ้านของคิริน เขานั่งอยู่ในห้องทำงานที่เต็มไปด้วยเอกสาร และแผนที่ที่เกี่ยวข้องกับธุรกิจมาเฟียของเขา แต่ใจของเขานั้นกลับไม่ได้อยู่กับงานเลย ความคิดของเขาพลันหันกลับไปหาที่แคทริยา ความรู้สึกที่เขามีต่อเธอเริ่มชัดเจนขึ้นทุกวัน แม้ว่าเขาจะรู้ว่ามันอาจจะเป็นปัญหาและเป็นความสัมพันธ์ของเขากับศิลาก็เป็นได้ เมื่อความคิดวนเวียนอยู่ในหัวจนเกินจะทน เขาตัดสินใจทำบางสิ่งบางอย่างที่เขาไม่เคยทำมาก่อน เขาหยิบโทรศัพท์ขึ้นมา แล้วส่งข้อความสั้นๆไปหาแคทริยา ข้อความนี้ทำให้แคทตกใจเล็กน้อย แต่ก็ทำให้เธอยิ้มออกมาได้อย่างไม่รู้ตัว เธอไม่รู้ว่าเพราะอะไร แต่เธอกลับรู้สึกว่าคิรินเป็นคนที่เธอสามารถพูดคุยได้อย่างสบายใจ เธอเห็นข้อความและรีบตอบกลับไปอย่างรวดเร็ว ทั้งสองคนเริ่มต้นการสนทนาที่เรียบง่าย แต่ภายในใจของพวกเขานั้นกลับเริ่มมีความรู้สึกที่ซับซ้อนขึ้นทุกที คำพูดที่เหมือนจะไม่มีความหมาย กลับเป็นการเชื่อมโยงที่ลึกซึ้งระหว่างพวกเขาทั้งสองคน ในเวลานี้ทั้งคิรินและแคทยังไม่รู้ว่าความสัมพันธ์ของพวกเขาจะพัฒนาไปในทิศทางที่ไม่คาดถึง แต่พวกเขาก็ไม่อาจห้ามใจตัวเองได้จากการค้นหาคำตอบของหัวใจตัวเอง ไม่กี่วันต่อมา แคทและศิลาได้ถูกเชิญไปร่วมงานเลี้ยงขนาดใหญ่ที่จัดโดยนักธุรกิจชื่อดัง งานนี้เป็นหนึ่งในงานที่มีผู้คนจากหลากหลายวงการเข้ามาร่วม รวมถึงผู้มีอิทธิพลในวงการใต้ดินอย่างคิรินอีกด้วย แคทริยาสวมชุดราตรียาวสีแดงที่โดดเด่น เธอดูสวยสง่าและเป็นที่จับตาของคนทุกคนที่เข้าร่วมงาน เมื่อเธอเดินเข้ามาพร้อมกับศิลา สายตาหลายคู่จับจ้องมาที่เธอ แต่มีเพียงสายตาหนึ่งที่ทำให้เธอนั้นรู้สึกหวั่นไหวในใจ นั่นก็คือสายตาของคิรินที่ยืนอยู่ที่มุมหนึ่งของห้อง คิรินในชุดสูทสีดำสนิทดูสง่าและน่าเกรงขามเป็นอย่างยิ่ง เมื่อสายตาของเขาและแคทสบกัน ความรู้สึกที่ซ่อนเร้นก็ปะทุขึ้นมาในใจของทั้งคู่ เขาตัดสินใจเดินเข้ามาทักทายเธอด้วยท่าทางที่สงบนิ่ง สวัสดีครับคุณแคท ไม่คิดว่าจะพบคุณที่นี่ แคทยิ้มเล็กน้อยและตอบกลับด้วยเสียงที่อ่อนโยน สวัสดีค่ะคุณคิริน ฉันก็ไม่คิดว่าจะได้เจอคุณที่นี่เหมือนกันค่ะ ขณะที่ทั้งสองคนกำลังสนทนากัน ศิลาก็ได้เข้ามาขัดจังหวะพอดี เขามองเห็นคิรินด้วยสายตาที่แฝงไปด้วยความสงสัยและความไม่ไว้วางใจ แม้ว่าศิลาและคิรินจะเคยรู้จักกันในฐานะศัตรู แต่เขาก็ไม่คิดว่าแคทจะสนใจหรือเกี่ยวข้องกับชายคนนี้เลย แคท เราไปหาอะไรกินกันดีกว่า ทิ้งคุณคิรินไว้กับเรื่องงานของเขานี่แหละ คิรินยิ้มเพียงเล็กน้อยเมื่อเห็นท่าทีของศิลา แต่เขาก็ไม่ได้พูดอะไรเพิ่ม เขาเข้าใจดีว่าความสัมพันธ์ระหว่างเขาและแคทกำลังเป็นสิ่งที่ซับซ้อน และอาจก่อให้เกิดปัญหาในอนาคตได้ เมื่อแคทและศิลาเดินออกไป คิรินยังคงมองตามพวกเขาอยู่ หัวใจของเขากลับเต็มไปด้วยความขัดแย้ง เขารู้ว่าความรู้สึกของเขาที่มีต่อแคทนั้นผิดที่ผิดเวลา แต่ยิ่งเขาพยายามห้ามหัวใจตัวเอง มันก็ยิ่งทำให้เขาต้องการเธอมากขึ้น ภายในงาน ศิลาพยายามทำให้แคทรู้สึกสบายใจและสนุกกับงาน แต่เขาก็ยังรู้สึกว่ามีบางอย่างที่เธอเก็บซ่อนไว้อยู่ในใจ เขาเริ่มสงสัยว่าความสัมพันธ์ระหว่างเธอกับคิรินอาจมีอะไรมากกว่าที่เห็นก็เป็นได้ คืนนั้นหลังจากกลับจากงาน แคทได้รับข้อความจากคิริน คุณโอเคไหมครับวันนี้ ผมเห็นคุณดูไม่ค่อยสบายใจเลย แคทลังเลอยู่สักพักก่อนจะตอบกลับ ฉันสบายดีค่ะ ขอบคุณที่เป็นห่วงนะคะ แต่ในใจของเธอนั้น เธอเองก็รู้ดีว่าความรู้สึกที่เธอมีต่อคิรินนั้น เริ่มจะเกินกว่าแค่ความรู้จักเพียงผิวเผิน และเธอก็ไม่แน่ใจว่าควรจะทำอย่างไรกับความรู้สึกนี้ดี หลังจากงานเลี้ยงในคืนนั้น แคทรู้สึกว่ามีบางอย่างในชีวิตของเธอได้เปลี่ยนไป เธอไม่สามารถปฏิเสธหัวใจของตัวเองได้ ว่าเธอกำลังคิดถึงคิรินมากขึ้นทุกวัน แม้ว่าเธอจะพยายามหลีกเลี่ยงการพบเจอเขา แต่โชคชะตาก็ไม่เคยปราณีและเอ็นดูเธอเลย วันหนึ่ง ขณะที่แคทกำลังนั่งดื่มกาแฟอยู่ที่ร้านโปรดในย่านที่เงียบสงบ เธอก็พบว่ามีใครบางคนเดินเข้ามาในร้าน แต่เมื่อเธอเงยหน้าขึ้น ก็พบกับสายตาที่คุ้นเคยของคิริน เขายิ้มเล็กน้อยและเดินเข้ามาหาเธอในทันที ขออนุญาตนั่งด้วยได้ไหมครับ แคทรู้สึกประหม่าเล็กน้อย แต่เธอก็ไม่อาจปฏิเสธได้ เธอพยักหน้าและเชิญเขานั่งลง บรรยากาศในร้านกาแฟเป็นไปอย่างเงียบสงบ มีเสียงเพลงเบาๆคลอเป็นฉากหลัง คิรินสั่งกาแฟแล้วเริ่มพูดคุยกับแคทอย่างไม่เร่งรีบ เรื่องราวต่างๆที่พวกเขาพูดคุยกัน เริ่มต้นจากเรื่องทั่วไป จนกระทั่งเข้าสู่บทสนทนาที่ลึกซึ้งกว่าเดิม คือว่าฉันสงสัยว่าทำไมเราถึงเจอกันบ่อยจังเลยคะช่วงนี้ คุณแอบตามฉันมาเหรอคะเนี่ย คิรินหัวเราะเบาๆและส่ายหน้า ผมไม่ได้ตั้งใจจะตามคุณมาหรอกครับ แค่บังเอิญผ่านมาเห็นคุณนั่งตรงนี้พอดี แต่ก็อาจจะเป็นเพราะว่าโชคชะตาที่ทำให้เราได้เจอกันอีกก็เป็นได้นะครับ แคทรู้สึกถึงความอุ่นใจที่ได้รับจากคิริน แต่ก็รู้สึกหวั่นไหวมากในเวลาเดียวกัน ความรู้สึกที่เธอพยายามเก็บซ่อนไว้กำลังทวีความรุนแรงเพิ่มมากขึ้นเรื่อยๆ หลังจากที่พูดคุยกันอีกสักพัก คิรินก็เอ่ยถามคำถามที่ทำให้แคทถึงกับนิ่งไปชั่วขณะ คุณเคยคิดถึงการหนีจากทุกอย่างไหม จากชีวิตที่คุณมีอยู่ตอนนี้น่ะ แคทมองเขาด้วยความประหลาดใจก่อนจะถอนหายใจเบาๆ ฮ่า บางครั้งฉันก็รู้สึกว่าอยากหนีจากความวุ่นวายพวกนี้เหมือนกันค่ะ แต่มันก็ไม่ได้ง่ายขนาดนั้นเลยนะคะ ฉันมีภาระหน้าที่ แล้วก็คนที่ฉันจะต้องดูแลนะคะ คิรินพยักหน้า เขาเข้าใจในสิ่งที่เธอพูด แต่ก็ไม่สามารถซ่อนความต้องการที่ซ่อนเร้นไว้ในใจได้ บางทีผมแค่อยากให้คุณรู้ว่าคุณไม่ได้อยู่ตัวคนเดียวนะ คุณยังมีคนที่พร้อมจะยืนเคียงข้างคุณอยู่เสมอ คำพูดของคิรินทำให้แคทรู้สึกหวั่นไหว เธอรู้สึกถึงความจริงใจและความอบอุ่นที่เขามอบให้ แต่ก็รู้ดีว่าความสัมพันธ์นี้ไม่ควรที่จะเกิดขึ้นเลย เมื่อเวลาผ่านไป ทั้งคู่ก็ได้ลุกขึ้นออกจากร้านกาแฟ คิรินมองไปที่แคทและเอ่ยคำพูดสุดท้ายก่อนที่จะจากกันในวันนั้น ถ้าคุณต้องการใครสักคนที่เข้าใจคุณ ผมอยู่ตรงนี้เสมอนะ แคทยิ้มให้เขาแต่ก็ไม่ได้พูดอะไร เธอรู้ดีว่าความรู้สึกที่เกิดขึ้นนั้นกำลังพาเธอเข้าสู่เส้นทางที่ไม่อาจหวนกลับคืนได้ แต่เธอก็ไม่อาจห้ามใจตัวเองได้จากการคิดถึงเขาอีกแล้ว ไม่กี่วันหลังจากที่คิรินและแคทได้พบเจอกันในร้านกาแฟ แคทก็พบว่าความคิดถึงคิรินกลับเพิ่มขึ้นอย่างไม่หยุดหย่อนเลย แม้เธอจะพยายามหันเหความสนใจไปที่งานและเพื่อนสนิทอย่างศิลา แต่ทุกครั้งที่เธอมีเวลาว่าง เธอก็อดไม่ได้ที่จะนึกถึงคำพูดและสายตาคู่นั้นของคิริน วันนั้นศิลาได้มาพบกับแคทที่บ้าน เขาเสนอให้เธอไปพักผ่อนที่รีสอร์ทนอกเมืองสักสองสามวัน เพราะเขาเห็นว่าเธอดูเหนื่อยล้าจากงานมากในช่วงนี้ แคท เธอควรพักบ้างนะ ผมมีรีสอร์ทส่วนตัวที่ยังไม่ได้เปิดให้บริการหรอก ใกล้ภูเขาแล้วก็ทะเลสาบ บรรยากาศดีมากจะบอกให้ ผมว่าเราน่าจะไปใช้เวลาพักผ่อนที่นั่นสักพักดีไหม แคทรู้สึกยินดีที่ศิลายังห่วงใยเธออย่างจริงจัง แต่ในลึกๆ เธอเริ่มกังวลเกี่ยวกับความรู้สึกที่มีต่อคิริน ขอบคุณนะศิลา แต่ว่าฉันยังมีงานที่จะต้องจัดการอีกเยอะเลย คงไปไหนไม่ได้หรอกช่วงนี้ ศิลาแสดงสีหน้าผิดหวังเล็กน้อย แต่เขาก็ไม่คิดจะบังคับเธอ เขาเพียงอยากให้เธอมีความสุขและหายเหนื่อยจากความเครียดที่เธอมี คืนนั้นหลังจากศิลากลับไป แคทนั่งอยู่ในห้องนั่งเล่นพร้อมกับแก้วไวน์ในมือ เธอพยายามทำใจให้สงบ แต่ความคิดเกี่ยวกับคิรินกลับเข้ามาในหัวของเธออย่างรวดเร็ว เธอจึงตัดสินใจทำในสิ่งที่เธอไม่เคยคิดจะทำ เธอหยิบโทรศัพท์ขึ้นมาและส่งข้อความหาคิรินในทันที คุณว่างไหมคะ ฉันมีอะไรอยากจะคุยด้วยนิดหน่อยนะคะ หลังจากนั้นคิรินก็ตอบกลับมาอย่างรวดเร็ว ได้สิครับ เดี๋ยวผมจะไปหาคุณเดี๋ยวนี้เลย ไม่ถึงชั่วโมง คิรินก็มาถึงบ้านของแคท เขามองเห็นความวิตกกังวลในสายตาของเธอ แต่ก็เลือกที่จะยังไม่ถาม เขานั่งลงข้างๆเธอ และรอฟังสิ่งที่เธอต้องการจะพูด ฉันรู้สึกว่าเราสองคนควรห่างกันบ้างดีไหมคะ คุณรู้ไหมว่าศิลาเริ่มสงสัยแล้วก็ฉันไม่อยากให้เขาเข้าใจผิดนะคะ คิรินเงียบไปชั่วครู่ เขามองแคทด้วยสายตาที่เต็มไปด้วยความเข้าใจ ผมเข้าใจนะครับ ถ้าคุณคิดว่านี่เป็นสิ่งที่ดีที่สุดแล้ว ผมก็จะไม่บังคับคุณ คำพูดของคิรินทำให้แคทรู้สึกโล่งใจ แต่ก็รู้สึกเจ็บปวดในเวลาเดียวกัน เธอไม่อยากสูญเสียความสัมพันธ์ที่เธอเริ่มรู้สึกผูกพัน แต่เธอก็รู้ดีว่าการดำเนินต่อไปอาจทำให้เกิดปัญหามากมายที่ตามมาก็เป็นได้ คืนนั้นหลังจากที่คิรินกลับไป แคทกลับรู้สึกว่าความรู้สึกที่เธอพยายามเก็บซ่อนกลับทวีความรุนแรงเพิ่มขึ้น เธอเริ่มสงสัยว่าความรู้สึกนี้คือความรักหรือเป็นเพียงความหลงใหลเท่านั้น เช้าวันต่อมา แคทได้รับโทรศัพท์จากศิลา แคท เธอแน่ใจแล้วใช่ไหมว่าจะไม่ไปกับฉันด้วย แม้ว่าแคทจะลังเล แต่สุดท้ายเธอก็ตอบตกลง เพราะเธอรู้สึกว่าการหลบหนีไปพักผ่อนอาจจะช่วยให้เธอเคลียร์ความคิดและความรู้สึกที่ซับซ้อนนี้ได้ การเดินทางไปยังรีสอร์ทนอกเมืองในครั้งนี้เต็มไปด้วยความเงียบงันที่ไม่คุ้นเคย ศิลาและแคทนั่งอยู่ในรถที่แล่นผ่านวิวทิวทัศน์ของภูเขาและท้องฟ้าที่แจ่มใส แต่ในใจของทั้งคู่กลับเต็มไปด้วยความคิดที่แตกต่าง เมื่อถึงรีสอร์ท แคทประทับใจกับความสวยงามและความเงียบสงบของที่นี่เป็นอย่างมาก ทิวทัศน์ที่งดงามของภูเขาและทะเลสาบที่เงียบสงบทำให้เธอรู้สึกผ่อนคลายมากขึ้น แต่ความกังวลที่เก็บซ่อนไว้ในใจนั้นกลับไม่ได้หายไปเลย หลังจากที่ทั้งสองเก็บข้าวของเข้าห้องพัก ศิลาก็พาแคทไปนั่งพักผ่อนที่ระเบียง ซึ่งสามารถมองเห็นทะเลสาบได้อย่างชัดเจน สายลมอ่อนๆพัดผ่านทำให้บรรยากาศดูสบาย แต่ศิลากลับรู้สึกว่ามีบางอย่างที่ยังค้างคาอยู่ในใจ แคท ผมรู้ว่าตอนนี้คุณมีบางอย่างที่ไม่ได้บอกผม คุณดูไม่เหมือนเดิมเลยในช่วงหลังๆมานี้ แคทหันมามองศิลา เธอรู้ว่าเขารู้สึกได้ถึงความเปลี่ยนแปลงในตัวเธอ แต่เธอก็ไม่อยากให้เขาต้องเป็นกังวล ฉันก็แค่เหนื่อยๆจากงานนะคะ ไม่ได้มีอะไรเลย ศิลายิ้มและพยักหน้า แต่เขาก็ยังไม่สบายใจ เขาไม่อยากบังคับให้แคทพูดในสิ่งที่เธอยังไม่พร้อมจะพูด ในขณะที่แคทเองพยายามใช้เวลาที่รีสอร์ทเพื่อผ่อนคลายและหลีกหนีความวุ่นวายในชีวิต แต่เธอกลับไม่สามารถหยุดคิดถึงคิรินได้ ความคิดที่วนเวียนอยู่ในหัวทำให้เธอรู้สึกสับสน ระหว่างความสัมพันธ์ที่เธอมีต่อศิลาและความรู้สึกที่ไม่ควรมีต่อคิริน ในคืนนั้น แคทตัดสินใจเดินออกไปเล่นที่ทะเลสาบเพียงลำพัง ความเงียบสงบของน้ำและแสงจันทร์ที่สะท้อนบนผิวน้ำช่วยให้เธอสงบจิตใจได้ชั่วคราว เมื่อเธอหยิบโทรศัพท์ขึ้นมา ก็พบว่ามีข้อความจากคิริน ขอให้คุณพักผ่อนอย่างเต็มที่นะครับ แคทเธอรียาไม่สามารถซ่อนความรู้สึกที่พลุ่งพล่านในใจนี้ได้ เธอรู้ว่าควรจะอยู่ห่างจากเขา แต่ความรู้สึกนี้กลับยิ่งทำให้เธออยากใกล้ชิดเขามากยิ่งขึ้น ในขณะที่เธอกำลังครุ่นคิดเกี่ยวกับความรู้สึกของตัวเอง ศิลาก็เดินตามมา เขาสังเกตว่าแคทเธอรียามีบางอย่างที่เปลี่ยนไปเมื่อเธอเห็นข้อความในโทรศัพท์ ใครส่งข้อความมาหาหรอ แคทรู้สึกว่าหัวใจของเธอเต้นแรงขึ้น เธอพยายามเก็บความลับไว้ แต่สายตาของศิลากลับทำให้เธอรู้สึกว่าเขาอาจจะรู้มากกว่าที่เขาพูด แค่เพื่อนที่ทำงานน่ะ ไม่มีอะไรสำคัญหรอก ศิลายิ้มอ่อน แต่ในใจกลับรู้สึกไม่สบายใจ ความสงสัยในใจของเขากลับเพิ่มมากขึ้น เขารู้ว่าความสัมพันธ์ของพวกเขาอาจจะกำลังเผชิญกับการเปลี่ยนแปลงที่พวกเขาไม่สามารถควบคุมได้ คืนนั้นเอง แคทนอนหลับด้วยความรู้สึกสับสน และศิลาก็เช่นกัน แต่ในขณะที่ทั้งคู่พยายามหาคำตอบให้กับความรู้สึกของตัวเอง ความลับที่ซ่อนอยู่ก็เริ่มเปิดเผยทีละน้อย นำพาทั้งสองเข้าสู่สถานการณ์ที่ไม่คาดฝัน เช้าวันต่อมา บรรยากาศที่รีสอร์ทกลับดูเงียบเหงา ศิลาและแคทต่างก็รู้สึกถึงความตึงเครียดที่ไม่เคยมีมาก่อน ขณะที่แคทกำลังนั่งจิบกาแฟอยู่บนระเบียง เธอก็ยังไม่สามารถละความคิดถึงจากคีรินได้ ความสับสนในใจของเธอเริ่มเข้มข้นขึ้นเมื่อเห็นศิลากำลังเดินเข้ามา พร้อมกับสีหน้าที่ดูเคร่งเครียด แคท ผมรู้ว่าคุณมีบางอย่างที่ยังไม่ได้บอกผม ไม่ว่าเรื่องนั้นจะเป็นเรื่องอะไร ผมก็อยากให้คุณรู้ว่าผมพร้อมที่จะเข้าใจและยืนเคียงข้างคุณเสมอนะ คำพูดของศิลาเต็มไปด้วยความจริงใจ ทำให้แคทรู้สึกผิดที่เธอซ่อนความรู้สึกที่มีต่อคิริน แต่ในขณะเดียวกัน เธอก็รู้ว่าเธอจะต้องตัดสินใจเลือกทางใดทางหนึ่งอย่างแน่นอน ศิลา ฉันต้องสารภาพว่าฉันมีความรู้สึกบางอย่างที่ไม่ควรเกิดขึ้น ฉันรู้นะว่ามันผิดมาก และฉันเองก็สับสนมากเหมือนกัน ศิลาเงียบไปชั่วครู่ก่อนจะถามด้วยน้ำเสียงที่หนักแน่น เป็นเรื่องของคีรินใช่ไหม แคทรู้สึกตกใจที่ศิลาเดาได้ถูกต้อง แต่เธอก็รู้ว่าการปฏิเสธไม่ได้ช่วยอะไรเลย เธอเลยพยักหน้าอย่างช้าๆ ใช่ ฉันไม่รู้ว่ามันเกิดขึ้นได้ยังไง ฉันรู้สึกสับสนมากจริงๆ ศิลาถอนหายใจยาว เขารู้ความสัมพันธ์ระหว่างเขากับแคทอาจไม่มีทางกลับมาเป็นเหมือนเดิมได้อีกแล้ว แต่เขาก็ไม่ต้องการทำร้ายเธอเช่นเดียวกัน ผมไม่อยากให้คุณรู้สึกผิดหรือว่าถูกบังคับเลยนะ ผมอยากให้คุณเลือกทำตามหัวใจของตัวเอง ไม่ว่าคุณจะเลือกทางไหน ผมก็ยังเป็นเพื่อนของคุณเสมอ คำพูดของศิลาทำให้แคทน้ำตาคลอ เธอรู้สึกซาบซึ้งในความรักและความเข้าใจที่ศิลามอบให้เธอมาโดยตลอด แต่เธอเองก็รู้ดีว่าเธอควรที่จะต้องทำตามความรู้สึกที่แท้จริงของตัวเอง หลังจากกลับจากรีสอร์ท แคทใช้เวลาหลายวันในการคิดทบทวนความรู้สึกของตัวเองซ้ำไปซ้ำมา เธอจึงตัดสินใจที่จะไม่หลีกหนีจากความจริงอีกต่อไป และตัดสินใจที่จะพบกับคิรินเพื่อพูดคุยกันอย่างตรงไปตรงมา คิรินมาพบแคทที่ร้านกาแฟร้านเดิมที่พวกเขาเคยเจอกัน บรรยากาศในร้านเงียบสงบ แต่ความรู้สึกในใจของทั้งคู่กลับตื่นเต้นและไม่แน่นอน ฉันคิดเรื่องของเราแล้วนะคะ ฉันรู้ว่าฉันจะต้องเลือก ฉันไม่สามารถทำให้คุณแล้วก็ศิลาลำบากใจได้อีกต่อไปค่ะ คิรินมองเข้าไปในดวงตาของแคท เขารู้สึกถึงความเจ็บปวดที่เธอกำลังเผชิญ แต่เขาก็พร้อมจะยอมรับในสิ่งที่เธอจะเลือก ไม่ว่าคุณจะเลือกอะไร ผมก็พร้อมที่จะเคารพการตัดสินใจของคุณนะ ผมเพียงแค่อยากให้คุณมีความสุขแค่นั้นเอง แคทนิ่งเงียบอยู่สักพัก ก่อนจะหายใจลึกและเอ่ยออกมา ฉันรู้สึกว่าฉันควรจะเลือกสิ่งที่หัวใจของฉันต้องการจริงๆ แม้ว่ามันจะยาก แต่ฉันก็ไม่สามารถหลอกตัวเองได้อีกต่อไปค่ะ คิรินมองแคทด้วยความเข้าใจ เขารู้ว่าเธอกำลังจะทำการตัดสินใจครั้งสำคัญในชีวิต ฉันเลือกคุณนะคะ คุณคิริน ฉันรู้ว่ามันไม่ง่าย และอาจทำให้เราต้องเผชิญกับปัญหาที่ตามมาอีกมากมาย แต่ฉันก็ไม่อยากหลบหนีความรู้สึกของตัวเองอีกแล้วล่ะค่ะ คิรินยิ้มและยื่นมือไปจับมือของแคท ความอบอุ่นที่เธอรู้สึกทำให้เธอมั่นใจว่าเธอตัดสินใจถูกต้องแล้ว ผมจะอยู่ข้างๆคุณในทุกๆสถานการณ์ ไม่ว่ามันจะเกิดอะไรขึ้นนะ ทั้งสองคนต่างรู้ว่าทางที่พวกเขาเลือกอาจจะไม่ง่าย แต่ความรักและความเข้าใจที่พวกเขามีต่อกันทำให้พวกเขาพร้อมที่จะเผชิญกับทุกสิ่ง แคทและคิรินเริ่มต้นการเดินทางในเส้นทางที่พวกเขาเลือกด้วยกัน แม้ว่าจะเต็มไปด้วยความท้าทาย แต่พวกเขาก็เชื่อมั่นว่าความรักที่แท้จริงจะนำพาพวกเขาไปยังปลายทางที่งดงามเสมอ